ช่อง C' สไตล์สวัสดีครับ สวัสดีคนที่น่ารักนะครับและสวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ กลับมาพบกันกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่อีเวนท์ที่แล้วนะทำได้เพียงแค่อีเวนต์ ทำได้แค่คลิปอีเวนต์คลิปสุ่มยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ แล้วก็ผ่านไปผมก็ผ่านเหมือนกันนะ หมายถึงแบบตั้งใจจะสุ่มก็ไม่สุ่มเหมือนกันก็ไม่ได้ทำคลิปแบบปกติ ถ้าเกิดผมจะสุ่มก็คือสุ่มในคลิปตามที่เพื่อนๆได้ดูเลย นอกนั้นก็คือแบบถ้าไม่ว่างหรือแบบติดจริงๆ ก็คือข้ามเหมือนกันครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ผมก็ลืมสุ่มแล้วก็เผลอข้ามไปเลยเหมือนกัน มาดูวันศุกร์ที่ 13 กับคลิปไม่กับอีเวนต์ตัวละครกันดีกว่าครับ เขาบอกว่า เป็น อีเวนต์วันเกิดด้วยนะครับ ครบรอบ 11 ปี อย่าลืมตรวจสอบกล่องจดหมายเพื่อรับของรางวัลสุดพิเศษเดี๋ยวไปดูกล่องจดหมายกัน มีตัวละครมาใหม่ครับ ชื่อว่าชาชานะครับ แล้วก็ชาชาเนี่ย มีกะลามาด้วยนะครับ <laughs> กะลาสีชมพูนะครับ ไอเทมระดับ top one หรือสูงสุด 10,000 เพชร ท้าทายนี่ไม่รู้คืออะไรนะ แล้วก็มี thank you anniversary 11 ปีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกล่อง ไปดูกล่องที่เขาแจกที่เขาว่านะเขาว่าเขาแจกกันว่า 11 ปีเขาว่าเขาแจกอะไรให้เราดูนะ ผมก็เพิ่งเข้ามาในเกมเลยนะ ยังไม่ได้เข้ามาใน มาดูก่อนเลยนะ นี่ก็เป็นเขาเรียกนะ ความรู้สึกแรก first impression เหมือนกันที่จะได้ดูกันว่าเขามีอะไรบ้างนะ มาใหม่นะ มีแพ็ค อันนี้ของเดิมนะของดอง เดี๋ยวขอดูซิว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ไหนอะแจก ครบรอบ ฮะ <laughs> ไหนอะอ๋อรางวัลล็อกอินครบรอบ 11 ปี แค่นี้เหรอ กล่องของขวัญวันเกิด อันเนี้ยนะ อันเดียวเหรอ แค่นั้นเลยเหรอ โอ้โห นึกว่าจะแจกเยอะแยะ แจกอันเดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็ มี ภารกิจท้าทายอะไรขึ้นมาใหม่หรือเปล่า เมื่อกี้ได้ยินเขาว่าท้าทาย ไปหมดแล้ว น่าจะอันนี้นะครับ เล่นเกมล็อกอิน เล่นเกมล็อกอินไปเรื่อย ก็คือไอ้แจกไอ้กล่องนี่แหละ อ๋อ ปลายทางมีลูกบาศก์สุ่ม 1,000 หรือ 5,000 เพชร อ๋อ คือตรงนี้ อันนี้คือภารกิจท้าทายที่เขาพูดถึงนั่นเองนะ ถ้าใครหาไม่เจอก็คือตรงนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อ ไปดู ภารกิจพิเศษกันดีกว่าครับว่าอีเวนต์นี้มีภารกิจอะไรบ้าง มี costume ใหม่ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มี Early Bird นะ ถ้าปิดภายในวันนี้นะครับ Early Bird ถ้าปิดภายในวันนี้เนี่ย จะได้ กล่องของขวัญวันเกิดนะครับ ไม่ใช่กล่องของขวัญ bundle ขออภัย ซึ่งไอ้ bundle นี่ได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้คือตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็ มีท้าทายโอกาสรับไอเทม tier 1 หรือว่า 1,000 เพชร อันเนี้ยเขาบอกว่าได้มาจากร้านค้าแพ็กเกจนะ แสดงว่าต้องซื้อของ ซื้อของก็แถมมา ทีนี้พอแถมมาปุ๊บก็จะได้กล่องสุ่มอันนี้นะ ก็น่าจะเป็นเพชรแหละที่ได้นะครับ หรือว่าได้หมวกปาร์ตี้ลูกโป่งครบรอบ11 ปีออกเป็นจี้หมวก จี้หมวกนี้ทำอะไรได้ คู่ขี้ป้องกันมันเคลื่อนย้าย 65% อ๋อ เป็นจี้ล็อกข้ามผ่านทางที่ถูกคูณก็ไม่มีอะไรครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่อย่างเดียวเลย อันนี้น่าจะเหมือนกล่องบนครับแต่แค่ได้ขึ้นมา5ชิ้นได้ตัวละครเพชรแล้วก็จี้นะครับ อ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปดูนะครับ <laughs> ก่อนที่จะไปดูอันใหม่นะครับตัวละครใหม่ขอแวะมาขายของแป๊บนึงนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับวันที่27อย่าชะล่าปัจจัยไปนะครับทุกคนเพียงแค่10กว่าวันเท่านั้นเองนะครับ27ปั๊มโค้ด by C Style Shop ยังเปิดให้บริการเหมือนเดิมนะครับตอนนี้แค่อีกเพียง20ท่านนะครับเราจะถึง100คนแล้วนะครับ100คนที่มาใช้บริการใครที่อยากสนับสนุนเรานะครับแล้วก็อยากให้เราประสบความสำเร็จไปพร้อมกันก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับสงนราคาที่50โค้ด60บาทนะครับถ้าใช้บริการแล้วตรงนี้จะเต็มนะครับตรงนี้ได้อะไรบ้างได้ประมาณ 2,300 เพชรซึ่ง การปิดตัวละครใหม่เนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใช้เพชรเยอะมากนะครับประมาณสัก 25,000 ขึ้นไปถึง 35,000 ใครเพชรไม่พอก็อย่าทิ้งตรงนี้ไปนะผลประโยชน์ทางนั้นนะครับใช้บริการครั้งแรก50โค้ด60บาทครั้งต่อไปเหลือเพียง50บาทนะครับแล้วก็ได้เข้ากลุ่มC’ สไตล์นะครับแล้วก็มีการจับรางวัล lucky draw หลังจากจบกิจกรรม ปั๊มโค้ดด้วยนะอ่ะจบขายของเราก็ไปกันที่ชาชากันดีกว่านะครับอันนี้ผมเพิ่งอ่านครั้งแรกนะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครทำอะไรได้นะครับ ตัวละครใหม่นะครับเขาบอกว่าทุกการทอยเต๋านะครับ 85% อัญเชิญโลมาแสดงว่าเริ่มทอยแล้วก็เรียกโลมา โลมาเนี่ยคืออะไรโลมาบอกว่าสามารถ เรียกได้สูงสุด5ตัวในพื้นที่ไม่รวมพื้นที่หัวมุม ทุกครั้งที่ทอยเต๋าสามารถอัญเชิญโลมาได้ในระยะที่ทอยเหรอ ไปยังพื้นที่ที่ต้องการก็คือทอย12ช่องก่อนที่จะ warp หรือก่อนที่จะเดินก็จะเรียกโลมาอย่างนี้เหรอ เมื่อฉันตกพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามโลมาจะขโมย marble ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มในแถวที่โลมาถูกติดตั้งไว้อ๋อเหมือนดุกดุยแมงกะพรุน ของ ชื่ออะไรนะ ไอตัวเล็กๆอะที่มันทอยหลายๆครอบ <laughs> ลืมชื่อไอแมงกะพรุนนะของเมเรียล ในเวลานี้ฉันจะถูกขโมย marble เป็น2เท่าของพื้นที่ที่แพงที่สุดในบรรดาพื้นที่ทั้งหมด ที่ฉันเป็นเจ้าของหมายถึงเราโดนขโมยด้วยเหรอ โลมาขโมยฝ่ายตรงข้ามในเวลานี้ฉันจะถูกขโมยอีอย่างวะทำไมเราต้องโดนด้วย ไม่น่าใช่นะเอาเป็นว่าคือตกโลมาแล้วขโมยตังค์หากมีการติดตั้งโลมาหลายตัวโลมาทุกตัวที่สามารถโจมตีได้จะทำการโจมตีขโมยหมายถึงระเบิดพร้อมกันเหรอแล้วติดตัวเดียวหรือว่าติดแบบ chain กันเลย โลมาสามารถขโมย marble ได้สูงสุด3ครั้งหุ้ยมัน chain กันได้ด้วยเหรอมันแบบปึ้ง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 โอ้โห นี่เผาทีเดียวสายเผาเงินคูณ3ขังกงได้ตายอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> โอ้แต่ก็ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเพราะว่า โลมาได้1ตัวต่อ1การทอยแสดงว่า หรูสุดก็คือทอยปุ๊บวางแล้วตก แค่นั้นนะครับแค่นั้นอยู่มันไม่ได้แบบวางสแปมทีเดียว3ตัวแล้วตก3ตัวนะ และจะถูกเอาออกอัตโนมัติเมื่อโจมตีสำเร็จโอเค 60% มีป้องกันขโมย marble ครับ 65% ป้องกัน skill บังคับย้ายหรือการจับทำไมเดี๋ยวนี้ให้น้อยลงเรื่อยๆอ่ะ สุดสาครยังให้ตั้ง80เกท่าให้70ไอ้นี่เหลือ65เหรอทำไมเป็นงั้นน่ะ ถ้า65นี่ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะ เมื่อตกพื้นที่ของเรา 75% ย้ายฟองสบู่ย้ายเลยเหรอย้ายอะไรย้ายฟองสบู่ ย้ายไปยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดภายในแถวโอไม่ได้ติดตั้งฟองก็คือแบบเป็นการย้ายตัวเอง ย้ายฟองสบู่แล้วลบเอฟเฟกต์พื้นที่ และลบเอฟเฟกต์พื้นที่การติดตั้งนักอัญเชิญสิ่งอัญเชิญอ๋อก็คือไม่มีอะไรครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ของเราเนี่ยมีโอกาส 75% ย้ายไปพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดก็คือกระเถิบไป แล้วก็ลบสิ่งติดตั้งแต่ว่านะแสดงว่าเลือกไม่ได้ดิ เพราะว่าพื้นที่ใกล้ๆที่สุดต่อให้เป็นถ้าเกิดเป็นเมืองเขาเนี่ยเราก็ซวยเป็นเมืองเราเราก็รอดหรือพื้นที่ว่างเราก็รอดใช่ไหมแต่ยังไงก็ต้องไป ใช้หลุมดำดักได้ไหมเนี่ยเพราะว่ามันบอกใกล้ที่สุดเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าหรือข้างหลังอีกเนาะ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งโอเคก็คือมี 75% เมื่อตกเมืองนะ ก็จะ ล้างนะครับล้างเอฟเฟกต์พื้นที่ skill ติดตั้งแล้วก็ skill อัญเชิญและหลุมดำด้วยนะครับไปเลย แล้วไงต่อเมื่อทอยเต๋า 70% ลบสิ่งติดตั้งเอฟเฟกต์พื้นที่สิ่งอัญเชิญ ก็คือมีลบ2อัน เมื่อตกพื้นที่ของฉัน 75% ย้ายฟองสบู่โอเคก็คือมีตกเมืองแล้วก็ได้กระเถิบถ้าเอาหลุมดำลองก็คือจะได้กลับมาเพื่อที่จะเล่น combo ขังกงใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดทอยก็ลบพื้นที่ก่อนที่จะไปตก โลมาก็โอเคก็ถือว่า combo อยู่ เมื่อทอยเต่าแล้วผ่านฝ่ายตรงข้าม 50% บังคับย้ายไปยังพื้นที่ของเราเฮ้ยจริงปะเนี่ย เมื่อทอยเต๋าแล้วฝ่ายตรงข้ามผ่านฉันอ๋อตกใจนึกว่าเราผ่านเขาแล้วเราส่งไม่ได้ว่าโกงไปก็คือเป็นตูดเด้งโอเครวมๆแล้วมาสรุปใจความสำคัญกันดีกว่าครับ ตัวละครมีป้องกันขโมย marble ไม่มีป้องกันอัญเชิญนะครับไม่มี ป้องกันเอฟเฟกต์ละลาย ทำเกมโดยการที่ว่าทุกครั้งที่ทอยเนี่ยจะวางโลมาหลังจากนั้นถ้าเกิดไปตกโลมานะแล้วตรงโลมาเนี่ยเราสามารถ เป็นเมืองด้วยจะยิ่งดีแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ต้องไปตกโลมาแล้วก็เผาเงินก่อนแล้วก็สร้างเมืองแล้วจะได้กระเถิบ แสดงว่าแปลนที่ต้องการคือแปลน3หลังเนาะจะได้กระเถิบฟองสบู่บ่อยๆนะครับเพราะ 75% กระเถิบเพื่ออะไรกระเถิบเพื่อจะได้ลุ้นขังกงนะครับลุ้นขังกงเขาจะได้ป้องกันโลมาเราไม่ได้ ทีนี้ ปัญหาคือโลมาได้ตอนที่ทอยเท่านั้น ก็จะมีปัญหาหน่อยตรงที่ว่าเมเลียวจะเสกแมงกะพรุนทุกครั้งที่ตกเมืองเลยอันนี้มันต้องทอยแสดงว่าทอย3ครั้งก็จะได้แค่3ตัวนะสิ ได้เกินนั้นไม่ได้ต้องมีการโจมตีค่ายฝ่ายรูปแบบอื่นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิด1ครั้งเนี่ยเรา fail ไปนะไม่ว่าจะฝ่ายป้องกันได้ด้วยโล่ทองก็ดี หรือป้องกันเอฟเฟกต์ขโมย marble เขาก็ดีเนี่ยเราจะเริ่มช้าและเริ่ม error แล้ว นอกนั้นก็เป็น skill ช่วยเหลือในการลบพื้นที่ให้เราเล่นง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หิมะพื้นที่เปลวไฟ หรือพื้นที่สเปรย์นะครับด้วย skill ลบส่วนตัว คือ combo ไม่มีอะไรเลยครับ combo ตัวนี้เป็นแค่เป็นตัวที่ skill เป็นตัวที่ละครที่ลบพื้นที่ skill ได้ดีนะครับ แล้วก็ มีป้องกันขโมย marble นะแล้วก็มีตกเมืองขยับนอกนั้นเล่นกับโลมาทีนี้ต้องไปตีโจทย์นะครับไปตีโจทย์ว่าเราจะโจมตีด้วยอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าเช่น ถ้าเกิดตัวนี้เล่นโลมาแล้วโลมาโจมตีได้ไม่ตายเนี่ย เราต้องใช้อย่างอื่นช่วยหรือเปล่าเช่นใช้ดูดไหม ใช้ดูดไหมใช้บัตรเชิญไหมอันนี้ยังไม่ get เท่าไหร่นะครับส่วนตัวในขณะนี้นะในเพิ่งอ่านเพิ่ง first impression เนี่ยส่วนตัวมองว่ายังเฉยๆอยู่อ่ะ เก่งไหมเหรอต้องขอดูอีกนิดต้องให้เวลา สรุปได้เวลาเห็นมันจริงๆว่า gameplay มันเป็นยังไงเพราะว่าเห็นคร่าวๆเนี่ยนึกออกเพียงแค่ว่าอ่ะคุณไม่กลัว skill พื้นที่นะครับสร้างแปลนสามหลังกระโดดแล้วก็กระเถิบเอาหลุมดำช้อนกลับมาขังกงได้หรือว่าโจมตีด้วยการดูดใดๆก็ตามแต่ใครปิดแปลนสามหลังดูดมาเมื่ออีเวนท์ที่แล้วก็โชคดีไปนะครับยินดีด้วยอาจจะได้ใช้ซึ่งผมยังไม่เคยจัดนะยังไม่รู้เพราะโลมาเนี่ยผมว่าฝากผีฝากไข้ ยังไม่ได้นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ คือคุณจะเอาโลมามาฝังมาเผาเขาเนี่ยมันได้แค่ครั้งเดียวตอนหนึ่งการทอยใช่ไหมมันต่างจากพื้นที่เปลวไฟที่แบบว่าตกจุดกระโดดแล้วกลับมาเนี่ยมันได้2ครั้งใช่ไหมขังกงเสร็จแล้วก็เล่นต่อนี่โลมามันได้ตัวเดียวไงอ่ะ ทีนี้ต้องไปดูคอร์สเขาต่อนะว่าคอร์สเขายังไงนะครับ คอร์สคนนี้เขายังไง อ่ะไปดูคอร์สสิ ไปดูคอร์สกันหน่อยนะครับ คอร์สว่ายังไง เอ้ากดไม่ติด คอร์สเขาบอกว่า สำหรับ ชาช่านะชาช่ามีหลายอันมั้ยเนี่ย มี3อัน ชาช่าบอกว่าเมื่อตกพื้นที่ของเรา 80% แบบทั้งหมดในแถวเป็น หุ่นไล่กาเป็นหุ่นกระบอกก็ถือว่า combo กับ skill ตัวเองที่เรียกว่า skill กระเถิบอะของเขาตกเมืองกระเถิบ ดังนั้นสำคัญมากเลยสำคัญมากเลยคุณต้องตกเมืองตัวเองบ่อยๆเพื่อที่จะได้ลุ้นขังกงหรือไม่ก็ สาบหุ่นกระบอกให้ได้เพื่อที่จะเล่นโลมาก็ดีหรือเล่นอย่างอื่นก็ดีนะครับไม่อย่างนั้น ไม่ตายไม่ตายแน่ๆ อะไรเนี่ยโอ้ยมีคีย์บอร์ดด้วยคือตัวละครสวยมากนะครับเรียกว่าน่ารักดีกว่าผมว่ามันตัวละครมันน่ารักดี แต่ skill ผมว่ายังก่อนนะ <laughs> ยังไม่รู้อ่ะยังไม่อยากออกตัวแรงแต่ส่วนตัวเห็นแล้วมันแบบเฉยๆอยู่นะอ่ะไปดูของขายกันบ้างครับไปดูของขายนะครับ มี background นะครับ BG background มาขายในราคาย่อมเยากับกรอบเฟรม decorate ก็เอามาขายราคาย่อมเยาใครอยากจะไปตกแต่ง ID ในราคาถูกก็จัดเลยนะครับอันนี้คือ วัตถุดิบที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้เนาะที่มันเอาไปเปิดสุ่มตัวละครสุ่มจี้ไม่ต่างกับตั๋ว สุ่มที่ผมเคยเปิดไป 2,000 กว่าบาทไอ้1,000 กว่าบาทอะนะไม่ต่างกันครับ ลดราคา 50% สำหรับแสงแห่งตำนานนะครับตัวละครตำนานก็สามารถไปดูได้ว่ามีตัวอะไรมันเขียนได้บอกมาดูแล้วนะ วัตถุดิบนะครับวัตถุดิบก็ไม่ได้พูดถึงอะไร อ๋อหุย จริงปะเนี่ยมี rune super กระต่ายมาแล้วเหรอ หุย rune super กระต่ายก็สามารถ ป้องกัน skill ได้ป้องกัน จี้ได้จริงปะเนี่ยพวกแบบ warp รัวๆอะไรเงี้ยเฮ้ยรอเลยครับผมนี่รอมานานแล้วนะครับ rune super กระต่ายเนี่ย มาแล้ว พูดถึงมาแล้วเดี๋ยวคืนนี้นะครับเจอกันใน stream นะจัดเต็มกันไปเลยไม่ได้เจอกันมานานนะครับก็เจอกันใน stream แล้วก็ใครอยากดูสุ่มตัวนี้ปากบอกไม่ทำนะแต่เอาใจคนดูไงใครอยากดูสุ่มเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์ถึง45นะครับคราวนี้สุ่มแน่ครับเพราะว่ากลับมาแล้วเสาร์อาทิตย์ผมไม่ติดงานแล้วก็ต้องขออภัยกับการสุ่มครั้งที่แล้วด้วยที่บอกจะสุ่มแล้วสุ่มไม่ทันนะเพราะตัวผมก็ไม่ได้ทำเหมือนกันนะครับไม่ได้แบบว่าบอกจะสุ่มแล้วไม่สุ่มหลังบ้านไม่ได้ทำเหมือนกันนะครับก็พลาดไปเหมือนกัน ก็มาสุ่มกันในอีเวนต์นี้นะครับ มาสุ่มกันในอีเวนต์นี้ใครอยากดูสุ่มก็ สามารถกดให้ถึง45ไลค์ได้เลยนะครับพวกนี้เป็นกล่องสุ่ม 35-40 เปิดเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะใครอยากได้เปิดสูงๆก็มาจับจองกันได้นะครับนี่นะครับ rune super เปิดสูงเริ่มมาขายแล้ว นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน stream ดีกว่าครับพูดคุยกันใน stream นะในนี้ก็น่าจะหมดเท่านี้เพราะว่าตัวละครใหม่ผมพูดอะไรเยอะไม่ได้ มันยังไม่เห็นภาพอะต้องได้ปิดมาเล่นนะครับอ่ะสุดท้ายก็ฝาก C' สไตล์ช็อปนะครับรับจ้างมาโค้ด50โค้ด60 บาทใครอยากสนับสนุนกันให้เรามีเงินไปจ้างทีมงานนะครับทำปกสวยๆหรือว่าในอนาคตมีกิจกรรมที่มันต้องใช้ค่าใช้จ่ายนะเลยได้ มี budget ลงไปในงานพวกนั้นนะครับเพราะว่าส่วนตัวทำช่องเนี่ยถ้าเป็นยอดวิวอย่างเดียวผมก็บอกเลยว่าไม่เยอะขนาดนี้นะถ้าเกิดต้องมีเลี้ยงทีมงานอะไรแบบนี้นะครับก็สนับสนุนกันได้นะครับอีก20ท่านครบและ100ท่านคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามรับชมมาจนจบนะครับฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใน stream นะทุกคน